ซินเจ้าสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LightYearVlog กับบัสนะครับวันนี้เนี่ยบัสก็ยังอยู่ที่ไหหลำนะครับแล้วก็โปรแกรมวันที่สามของเราก็แน่นมากอีกเช่นเคยนะครับ เรายังอยู่กันที่ซานย่านะครับแล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวสวนกุหลาบแห่งเมืองซานย่านะครับต้องบอกว่าตอนนี้บรรยากาศดีมากๆเลยอากาศดีดีแบบนี้เราต้องเจอกุหลาบสวยๆแน่ๆเลยครับแต่ก่อนอื่นก่อนใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้บัสด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าพิเศษสุดๆเพราะว่าเราจะได้กินของขึ้นชื่อของเมืองไหหลำและนั่นก็คือข้าวมันไก่นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าไปติดตามรับชมกันเลยครับ นี่กุหลาบสวยไหมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนดอกกุหลาบตามสัญญาเนอะที่บัสบอกว่าจะพามาดูเนอะ ก็คือว่า ดอกกุหลาบมีหลายสายพันธุ์มากนะครับเดี๋ยวดูดอกถ้าสีสดๆอย่างเงี้ย ก็จะคือไม่มีกลิ่นหอม ดอกที่มีกลิ่นหอมก็จะเป็นดอกสีแบบ สีขาวสีชมพูอ่อนแบบนี้นะครับ ไหหลำเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กว่าตารางกิโลเมตรนะครับขนาดพื้นที่เนี่ยถ้าจะเปรียบง่ายๆก็เหมือนกับพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ ภูมิอากาศก็คล้ายประเทศไทยมากอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาปลูกดอกกุหลาบได้ประเทศไทยก็ปลูกได้เหมือนกันนะครับบัดว่า เนี่ยทุกคนดูสิดอกกุหลาบใหญ่มากนะครับแบบที่บัสบอกก็คือถ้าเกิดว่าเอ่อดอกสีแดงใหญ่ๆอย่างเงี้ยสีสดๆอย่างเงี้ยก็จะไม่มีกลิ่นหอมนะครับก็จะไม่มีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็นอกจากเนี่ยก็จะมีดอกกุหลาบสีชมพูอีกนะเนี่ยตามบัสมาดู มีดอกกุหลาบสีชมพูอยู่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยถ้าเป็นดอกกุหลาบสีอ่อนๆสีชมพูสีขาวแบบนี้ก็จะมีกลิ่นหอมนะครับเอ่อ สวนเนี่ยภาษาจีนก็คือฮวาหยวนนะครับฮวาก็คือดอกไม้เนอะฮวาหยวนก็คือสวนดอกไม้นะครับส่วนดอกกุหลาบเนี่ยก็คือเหมยกุ้ยเหมยกุ้ยเพราะฉะนั้นสวนดอกกุหลาบก็คือเหมยกุ้ยฮวาหยวนนะครับหรือว่าฮวาหยวนเหมยกุ้ยก็ได้แล้วแต่นะครับ ตอนนี้บรรยากาศคือเหมือนฝนจะตกอ่ะเมื่อกี้ก็ปล่อยๆลงมาแล้วนิดนึงนะ ก็ แดดไม่มีถ่ายรูปสวยนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนชมสวนดอกกุหลาบให้ทั่วเลยนะครับ อืมสดชื่นครับบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ popular มากเพราะดูจากคนนะโดยรอบเนี่ยเห็นไหมคนเยอะมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบดอกกุหลาบแบบบานสะพรั่งมากอ่ะแต่ไม่ได้มีแต่กุหลาบนะลอง pan ไปด้านหลังถ้า pan ไปด้านหลังอ่ะจะเห็นเอ่อมันจะมีคอสมอสอยู่ตรงนู้นดอกบานไม่รู้โรยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูคอสมอสกันใกล้ๆครับ ป้ายเนี่ยก็คือแสดงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวดอกกุหลาบนะครับเขาก็บอกว่าดอกกุหลาบเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีที่ความชื้น สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หลังจากที่เขาจะทำ เขาจะมีการแปรรูปดอกกุหลาบเนาะเอามาทำชาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีการตากแห้งแบบนี้หลังจากตากแห้งเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาคัดอีกรอบนึงเนาะเพราะว่าในขณะที่ตากแห้งอ่ะก็ไม่รู้ว่าดอกไหนที่แบบว่าเอ่อยังมีความชื้นหลงเหลืออยู่เขาก็จะคัดคัดคัดนะครับจนกระทั่งอบแห้งจนกระทั่งมาเป็นชาดอกกุหลาบแบบนี้นะครับแต่ว่าจะบอกว่าชาดอกกุหลาบแบบนี้ประเทศไทยก็มีนะแล้วก็เป็นยาระบายขั้นดีมากอ่ะกินทีไรคือแบบ ขับถ่ายดีมาก อันนี้ดอกกุหลาบญี่ปุ่นนะคะเป็นดอกกุหลาบสีขาวเนอะแบบที่บอกว่าก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเป็น fresh morning rose นิดนึงอันนี้คือพันธุ์ทีเนเกะนะครับเห็นไหมดอกกุหลาบสีขาว มาดูทางนี้ สีขาวสวยมาก เนี่ยเห็นไหม สวยไหม สีขาวอมเหลืองนิดนึงนะครับคือ fresh มากอ่ะสำหรับคนที่รักดอกกุหลาบเนี่ยที่เนี่ยห้ามพลาด ไหหนานเนี่ยเป็นเมืองของ coconut ครับเป็นเมืองของมะพร้าวเนอะเราจะเห็นว่าเขาจะมีแบบมะพร้าวอัดเม็ดรสนู่นรสนี่รสสตรอเบอรี่รสสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าตั้งแต่ขับรถเดินทางมาเนี่ยต้นมะพร้าวเยอะมากนะครับแล้วก็ เราไม่แปลกใจเลยที่คนจีนไปประเทศเราแล้วจะแบบ เจาะกะทิชาวเกาะดูดอะ คือเขามีแบบน้ำกะทิที่แบบว่าหวานมันนะเป็นรสแบบหวานๆนะไม่ได้กะทิจืดนะแช่อยู่ในตู้เย็นแล้วคนจีนก็คือเจาะดูดกันตามสบายมากเลยแล้วเกี่ยวอะไรกับสวนดอกไม้ใช่ไหมคือกำลังจะบอกว่า สิ่งที่เรามีอ่ะกับสิ่งที่จีนมีอ่ะเหมือนกันเลยนะในแง่ของทรัพยากรนู่นนี่นั่นดอกกุหลาบแบบนี้ภาคเหนือของเราก็ปลูกได้นะ แต่ว่าเขาอะปลูกเป็นทุ่งเลยเห็นไหมครับแล้วเขาก็เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะทุกคน อันนี้เครื่องวัดลมนะครับเห็นไหม แล้วก็กุหลาบที่นี่เนี่ยเขาใช้เป็น ระบบน้ำหยดนะเราจะเห็นว่ามีท่อตรงเนี้ยเขาใช้แค่ ตั้งเวลาแล้วก็น้ำก็จะไหลเข้าไปตามร่องนะครับคือมันไม่ใช่กุหลาบที่ปลูกเพื่อความสวยงามอย่างเดียวแหละเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากกุหลาบด้วยรวมถึงดอกกุหลาบเขาก็มีตัดจำหน่ายด้วยนะ นี่อันนี้ของฝากจากไหหลำนะครับเป็นกาแฟกาแฟอร่อยมาก เป็นกาแฟกลิ่นมะพร้าว อร่อยเนาะ อร่อยเนาะหวานมันเนาะ
ยังไม่ได้ชิมเลย
ลองกินลองกินลองกินอร่อย หวานมันหวานมัน
เคยกินที่เวียดนามก็รสชาติอย่างนี้
แบบว่าอันนี้อร่อยกว่าเวียดนามอีกนะกลม
ขออีกหน่อยได้ไหม
ฮะ
ยื่นเขาดิยื่นเขาดิ
ดูอร่อยจนต้องขออีก
โอ้ อร่อย
อร่อยเนาะ
มันมันมันรสชาติดีรสชาติดีน่าสนใจแบบนี้ใช่ไหม
มันมัน ใช่ใช่ใช่
สามสิบเก้าหยวนใช่ไหม
สามสิบเก้าหยวนราคาใช้ได้เลย
สี่ห้ายี่สิบสองร้อยประมาณนี้
มันถูกนะแม่มันสามสิบเก้าหยวนเอง นี่อันนี้เหมือนเนสวิต้าครับมีซีเรียลอยู่ข้างในแต่เป็นกลิ่นมะพร้าวนะ
กาแฟเพียว
แม่เขาน่าจะกำลังหากาแฟดำหรือเปล่าบิว
ก็แม่ยังไม่ได้กาแฟกิน เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อันเนี้ยเหรอ ก็กาแฟดำเหมือนกันแต่เป็นซองเล็กๆเหมือนเมื่อกี้ยี่ห้อเดียวกันเลยแต่ว่าเป็นร้านเป็นซองเล็ก
แต่มันไม่ได้ผสมมะพร้าวใช่ไหม
ไหนไหนไหน
ๆไม่ไม่กาแฟดำเลย
มันจะไปอร่อยอะไรนะ
อ๋อแต่อันนี้แพงนะอันนี้สี่สิบเก้าหยวนนะ
มันก็เหมือนกับกาแฟธรรมดา
อันนี้กลุ่มผลิตภัณฑ์ พวกมาสก์หน้าโฟมล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับทำมาจาก coconut หมดเลยนะทำมาจากมะพร้าวหมดเลย ดูของเยอะมากเลย อันนี้พริกไทยนะครับดูสิ มีแบบที่บดแล้วมีแบบที่ยังไม่บดเป็นเม็ดๆนี่นี่นี่เป็นเม็ดๆนะเห็นไหม นี่เป็นเม็ดๆ เนี่ยมีหมดเลยนะพริกไทยขาวพริกไทยดำเป็นเม็ดๆเห็นปะ เออราคาก็สามสิบแปดหยวนครับเอาห้าคูณเข้าไปเนาะ แบบแพ็กเกจใหญ่ก็มีขวดใหญ่ ขวดใหญ่ กุ้งฝอยทุกคนกุ้งฝอยมีสองสี
ไม่มีให้ชิม
เออไม่มีให้ชิมแล้วก็มีมะพร้าวอย่างนี้เห็นป้าเขาเอาขูดเนื้อมะพร้าวออกมาแล้วก็ขายแบบนี้เลยนะดีจังอันนี้ทุกคน ไก่ ไก่ตัวเล็กหกสิบแปดหยวน มันมีให้ดูข้างในด้วยนะเนี่ย เห็นปะ นี่กลุ่มเครื่องประดับเนาะ
สวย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 
แล้ววันสุดท้ายสำหรับไหหลำนะครับก็คือพลาดไม่ได้เลยเราต้องมากินข้าวมันไก่เนาะเพราะว่าพอพูดถึงไหหลำปุ๊บเนี่ยเราก็จะนึกถึงข้าวมันไก่ก่อนเป็นอันดับแรกตอนเด็กๆเราก็จะได้ยินว่าข้าวมันไก่แล้วก็ต่อท้ายด้วยไหหลำถูกปะจริงๆแล้วว่าในประเทศไทยเนี่ยข้าวมันไก่สูตรไหหลำเนี่ยครับมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่โรงแรมมนเทียนหรือข้าวมันไก่บุญตงกี่เนาะเพียงแต่ว่าบุญตงกี่เนี่ยเป็นข้าวมันไก่ที่ไปเติบโตที่สิงคโปร์เท่านั้นเองแต่มันก็คือสูตรสูตรของไหหลำนะครับ ข้าวมันไก่สูตรไหหลำนะครับจริงๆแล้ว original เขาจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ไก่นุ่มแบบบุนตงกี่แบบบ้านเรานะมันคือไก่ตัวสีเหลืองๆอะครับเป็นไก่เหนียวเพราะว่าคนจีนเนี่ยชอบกินอะไรที่ติดกระดูกนิดนึงเหนียวเหนียวหนึบๆนิดนึงนะครับแล้วก็ที่นี่ต้องบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยเป็นสูตรเด็ดนะครับเป็นสูตรที่เป็น original เลยเขาก็จะมีน้ำมันพริกกินคู่กับซีอิ๊วขาวเนาะเดี๋ยวบัสจะถ่ายบรรยากาศไปให้ดูแล้วกันครับแต่บอกว่า มาถึงที่ก็ต้องกินข้าวมันไก่ครับ นี่ครับไก่เนาะแบบที่เห็นเนี่ยเข้ามาดูในตู้เลยฮะคือตัวเล็กๆแบบนี้เขาจะเอาไว้ทำน้ำซุปนะแล้วก็ถ้าตัวแบบขนาดกลางขึ้นมาหน่อยเขาก็จะเอาไปทำข้าวมันไก่แบบที่บัสกำลังจะถ่ายให้ดูเนี่ยข้าวมันไก่เนี่ยครับเขาจะอบด้วยลมร้อนก่อนมันก็จะออกเหลืองเห็นไหมเหมือนไก่เหลืองบ้านเราเลยคือเนื้อไม่ได้นิ่มนะครับเป็นแบบเหนียวนิดนึงหนึบๆนิดนึงแล้วก็เวลาหั่นเขาก็จะหั่นติดกระดูกนะครับสำหรับคนที่ชอบกินน้ำจิ้มไก่แบบแซ่บๆบอกเลยว่าที่เนี่ยไม่มีที่นี่จะเน้นเค็มเน้นมันนะครับก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าไหหนานมิวเซียมนะครับหรือว่าพิพิธภัณฑ์ไหหลำนั่นเองนี่นี่นี่มีจุดขายตั๋วแล้วก็เข้าทางนี้ อยู่ในพิพิธภัณฑ์ไหโคนะครับ เอาจริงเราไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับไหโคเลยเพราะฉะนั้นดูเอาเพลินนะทุกคน Part แรกที่เข้ามานะครับเขาพูดถึงวิวัฒนาการมนุษย์เนาะว่าเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดจากชนเผ่าไหนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิเขาก็จะมีรูปประกอบเห็นปะ มีช้างแมมมอสมีเสือมีลิงอะไรอย่างเงี้ยวิวัฒนาการมนุษย์นะครับ แล้วก็เขาจะพูดถึงคนยุคปัจจุบันนะครับที่มีการขุดซากฟอสซิลหรือว่าอารยธรรมโบราณขึ้นมาดู นอกจากการเจริญสัมพันธไมตรีกับชาวยุโรปแล้วนะครับในสมัยราชวงศ์ฮั่นเนี่ยก็ได้มีการส่งพระภิกษุเนี่ยไปยังประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับไม่ได้ไปเผยแพร่ศาสนาหรือว่าเกี่ยวกับศาสนาอย่างเดียวนะพระก็จะมีหน้าที่ในการที่นะนำวิวัฒนาการใหม่ๆเข้ามาในประเทศจีนด้วยนะครับ ใน Exhibition Hall ที่ สิบห้า นี้นะครับจะสังเกตว่าคนก็เริ่มมีชุดเครื่องแต่งกายขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้เขาจะเน้นหนักไปทางประวัติศาสตร์ของประเทศจีนนะครับ ไปเราเข้า Exhibition Hall ที่ สิบหก กันต่อนะครับดูสิซุ้มอลังการไหม part นี้ก็คือแสดงถึงชุดเครื่องปั้นดินเผาต่างๆที่เขามีการขุดค้นพบขึ้นมานะครับแล้วก็อันนี้เป็นภาพจำลองเนาะสมัยก่อนว่าเขามีการ ตักน้ำหรือว่าหุงหาอาหารกันยังไงนะครับแล้วก็ในตู้นั้นก็คือแสดงสิ่งที่ขุดค้นพบขึ้นมาได้ครับนี่คือของจริงนะก็คือเป็นพวกเอ่อเนี่ยเขาบอกว่า brick with rose pattern ก็คือเป็นพวกอิฐต่างๆที่เขาใช้ในการ ก่อสร้างบ้านเรือนสมัยก่อนแบบนี้ครับ รูปนี้สวยมากเลยอ่ะรูปนี้พูดถึงการแบ่งแยกดินแดนตั้งแต่ยุคราชวงศ์ฮั่นนะครับเป็นฮั่นตะวันออกกับฮั่นตะวันตกเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการเข้ามาของ ชาวยุโรปชาวฮอลันดานะครับจนมีการค้าขายการผ่านทางเรือสำเภา อืม perfect archway เห็นไหมก็คือว่าซุ้มประตูต่างๆของจีนนะครับที่เราเห็นกันอ่ะเห็นด้านหลังบัสปะไม่ว่าจะเป็นซุ้มแบบแรกแบบนู้นริมนู้นเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับรวมถึงซุ้มอันนี้ด้วยเนี่ยเห็นปะ เขาไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคือเขาดูว่าแบบไหนที่มันจะคงทนกว่ากันอยู่ได้นานกว่ากันก็เป็นวิวัฒนาการอย่างหนึ่งเนาะ อืม ซุ้มด้านหลังนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
นี่เรามาดูภาพยนตร์เกี่ยวกับความเป็นอยู่
อันนี้คือที่บันเล่าให้ฟังโน้ตจากวิวัฒนาการของการที่แบบไม่มีชุดใส่เป็นมีเสื้อผ้าใส่อันนี้เขาเริ่มมีการเกี่ยวข้าวแล้ว <coughs> มีการทำการเกษตร แต่ที่บัสบอกครับว่าราชวงศ์เนาะถ้าจะนับตั้งแต่ก่อนคริสตศักราชคือมันนานมากอะแต่ว่าราชวงศ์ที่เรารู้จักกันน่ะก็คือฮั่นสุยถังซ่งหยวนหมิงถูกไหมครับก็คือตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นมาจนกระทั่งถึงราชวงศ์หมิงราชวงศ์หมิงเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ปีหนึ่งสามหกแปดเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มมีการเนี้ย ทำเกษตรกรรมแล้วก็มีหลายชนเผ่าเนี่ยมาดูนี่สินี่คือปลูกข้าวนะ หาปลาจับปลาเห็นปะ อืมตอนแรกมาเข้าใจว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เฉพาะชาวไหโคอย่างเดียวแต่จริงๆไม่ใช่นะทั้งประเทศจีน รูปนี้สวยจังเลยอ่ะเป็นภาพปักครับ ปักด้วยได้เนอะเออสวยดีอ่ะหงส์มังกร เห็นปะแล้วเขาปักได้สมมาตรมากมีความพยายามมากอ่ะ นะมีหลายรูปไม่ได้มีแค่รูปนี้มีหลายรูป เห็นไหม อันนี้ถึงจะเข้าส่วนของไหหลำแหละมีการต่อเรือใช้เพื่อทำการประมงครับ นะ ความรู้สึกนะครับตั้งแต่ Exhibition Hall ที่ สิบหก จนกระทั่งมาถึง Exhibition Hall ที่ สิบ เนี่ยต้องบอกว่าโดยรวมแล้วในพิพิธภัณฑ์นี้คือ เหมาะกับคนที่ชอบประวัติศาสตร์นะเพราะว่าส่วนตัวบัสก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายนะครับเพราะว่าที่เคยไปที่พิพิธภัณฑ์กู้กงที่ปักกิ่งหรือที่ไต้หวันที่เจียงไคเชกอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีของมีค่าอยู่เยอะมีแบบว่าหยกรูปผักกาดมีกำไลหยกหรือมีแบบทองคำอะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะแต่สำหรับที่เนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของที่เหมือนจำลองขึ้นมาครับอย่างด้านหลังของบัสเนี่ยเรือใบเนาะคือเป็นเรือใบที่ใช้กันในภาคเหนือของไหหนานนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นของที่แบบจำลองขึ้นมาแบบที่บัสบอกนะอ่ะที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนติดตามชมนะครับ แล้วตอนนี้เรายืนอยู่หน้าคาเฟ่ทุเรียนนะครับที่เขาชอบลงไปเช็คอินกันนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้บัตลาตรงนี้เลยละกันเนาะลาเกาะไหหลำไปแค่นี้นะครับที่นี่มีอะไรให้เที่ยวอีกเยอะเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้บัตด้วยนะครับบัตได้มาละทั้งเค้กทั้งลาเต้เย็นเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย เนี่ยดูสิทำไมคาเฟ่นี้ถึงเต็มไปด้วยผู้คนครับคนมาถ่ายรูปมาเช็คอินมา เยอะมากอ่ะแล้วคนข้างในอีกเยอะมากเลยนะดูสิ
อร่อย พ่อ พ่อกิน
เออนี้ดีว่ะ
อร่อย
ลาเต้ทุเรียน ประเทศจีนเก่งนะครับ ทำกาแฟให้ไม่อร่อยได้ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่อร่อยอยู่ดีเนาะแต่กาแฟทุเรียนกาแฟลาเต้นู่นนี่นั่นกาแฟสด ไม่อร่อยจริง ปูเอ่อปลาหมึกดอง อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ หอยอะไรไม่รู้ตัวแดง
啊，四十哦，
ๆน่ากินมากเขามีหอยด้วยอ่ะ
啊，
น่ากินมากน่ากินมาก
啊，加多点了，四十啊。
น่ากินมาก เออน่ากินน่ากิน
อืมจริงเหรอเอามาต้นน้ำ
อร่อยไหมพ่อ
วันนี้เรามากินข้าวขาหมูไหหลำ
อืมเป็นสตรีทฟู้ดมากอะกินข้างทาง
ร้านนี้ก็โอเคอร่อยถูกปากถูกปากใช้ได้เลย
ถูกปาก อย่างเงี้ย